เอ่อเรื่องของเครื่องใช้ส่วนบุคคลนะครับเขาเรียกว่า personal items นะครับโอเคนะ นักศึกษาก็จะมีของเครื่องใช้เหล่านี้นะครับ เป็นของเครื่องใช้ส่วนตัวส่วนตัวนะครับโอเคนะคำแรกคือ alarm clock นะครับ alarm clock เนาะ A clock that wakes you up with sound นะครับก็คือนาฬิกาที่ทำให้คุณตื่น โดยการใช้เสียงก็คือนาฬิกาปลุกนั่นเองนะครับผมตั้งตอนกี่โมงตื่นตอนกี่โมงเขาเรียกว่า alarm clock นะครับ alarm แปลว่าเตือนภัยเนาะ alarm clock ก็คือนาฬิกาเตือนภัยนาฬิกาปลุกนั่นเองนะครับผมคำต่อไปนะครับ toothbrush toothbrush นะครับอันนี้ brush ก็คือแปรงสีฟันนะครับ Here is a small brush for cleaning your teeth นะครับก็คือแปรงเล็กๆ ที่ใช้สำหรับการทำความสะอาดฟันของคุณนะครับเขาเรียกว่า toothbrush นะครับ toothbrush ต่อไปครับ books books a page with words or pictures used for reading or studying นะครับก็คือหน้ากระดาษนะครับที่มีตัวอักษรแล้วก็มีรูปภาพนะครับ ใช้สำหรับการอ่านแล้วก็สำหรับการศึกษาหาความรู้นะครับเรียกว่า books หรือแปลว่าบ้านเราคือหนังสือนะครับ book แปลว่าหนังสือนะครับคำต่อไป notebook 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 แต่ก่อนมันหมายถึงสมุดที่เราใช้จดบันทึกนะครับเนาะแต่โน้ตบุ๊กปัจจุบันอาจจะหมายถึงคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปนะครับที่วางบนตักนะครับโอเคเนาะก็คือ a book of a blank page for writing note ก็คือเป็นหนังสือชนิดหนึ่งนะครับ แต่สำหรับใช้ในการจดบันทึกนะครับ เรียกว่า notebook บ้านเราเรียกว่าสมุดนะครับโอเคเนาะสมุดหนังสือนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ส่วนบุคคลที่ใช้ในการเรียนหนังสือได้นะครับผม notebook นะครับคำต่อไปคำที่ ห้า นะครับ lunch box lunch box อันนี้ lunch แปลว่าอาหารกลางวันนะครับ box แปลว่ากล่องนะครับ น่าจะเป็นกล่องข้าวเนาะกล่องที่เราใส่ข้าวมานะครับทานอาหารกลางวันโอ้นี่ไงจริงๆด้วยนะครับ a container for carrying food นะครับ a container for carrying food ก็คืออกล่องที่เรานะครับหรือบรรจุภัณฑ์ที่เราสำหรับใส่อาหารนะครับ เรียกว่ากล่องอาหารเนาะ lunch box นะครับ lunch box เราห่อข้าวมากินที่โรงเรียนนะครับ ที่มหาลัยก็ใช้ lunch box นะครับคำต่อไป racket racket อันนี้เป็นอุปกรณ์กีฬานะครับเนาะถ้าการเรียน tennis นะครับ an object used to hit the ball in tennis or badminton นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว racket ก็คือวัตถุที่เราใช้สำหรับตีลูกบอลในกีฬาเทนนิสหรือว่าตีลูก shuttlecock ลูกขนไก่นะครับในกีฬาแบดมินตันเขาเรียกว่า racket นะครับทุกคนเรียนวิชานี้ต้องมี racket นะครับต่อไป phone phone อาจจะหมายถึงโทรศัพท์มือถือนะครับคือ a mobile phone a mobile device used for calling or messaging messaging ก็คือ อุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับที่ใช้สำหรับการโทรติดต่อกัน หรือว่าใช้ในการส่งข้อความถึงกันนะครับเขาเรียกว่า phone phone นะครับ ต่อไปคำที่ แปด laptop นี่ครับ laptop ที่อาจารย์พูดถึงนะครับ laptop ก็คือรูปเป็นแบบนี้นะครับ a small computer you can carry easily นะครับก็คือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่คุณสามารถพกพาได้อย่างสะดวกนะครับ หรือว่าถือไปมาได้สะดวกเนาะทุกคนมีเนาะ a small computer you can carry easily นะครับ ก็คือ notebook อ๋อ laptop sorry laptop laptop นะครับ laptop นะครับ คอมพิวเตอร์เนาะ laptop คำต่อไปครับ music music ตัวนี้หมายถึง uh, sounds made by instruments or singing ก็คือดนตรีหรือเสียงเพลงก็ได้นะครับ sounds เสียงที่เกิดจากการใช้เครื่องดนตรีนะครับ หรือการร้องเพลงเขาเรียกว่า music music นะครับ music ดนตรีเนาะ blanket อันนี้หน้าหนาวเราต้องใช้นะครับ blanket ก็คือ a warm cover used on a bed ก็คือผ้าห่มนั่นเองนะครับ blanket เนาะ a warm cover used on a bed นะครับ ก็คือผ้าหนาๆนะครับที่ทำให้เราได้รับความอบอุ่นนะครับ ที่ใช้บนเตียงก็คือ blanket ก็คือผ้าห่มนะครับจำเนาะ pillow อันนี้ใช้รองศีรษะเราเวลานอนนะครับ pillow ก็คือมันก็คือหมอนนี่เอง a soft things you can rest your head on when sleeping นะครับก็คืออของนุ่มๆนะครับ สิ่งของที่มันนุ่มๆที่คุณสามารถเอาวางหัวคุณไว้บนได้ เวลาคุณนอนหลับเขาเรียกว่า pillow ก็คือหมอนนะครับคำสุดท้ายนะครับ lamp lamp อันนี้ใช้สำหรับอ่าอ่านหนังสือนะ a light used for reading or studying โคมไฟอ่านหนังสือนะ a light used for reading or studying นะครับ โอเคเนาะซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นักศึกษาสามารถเอาไปใช้นะครับอออกคำศัพท์ เอาคำศัพท์เหล่านี้ไปใช้ในการบอกอุปกรณ์ที่นักศึกษามีนะครับ ว่านักศึกษามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ในการเรียนการสอนของเราเนาะในการมาเรียนครั้งนี้นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ